2 ทุ่ม 58 2 ทุ่ม 56
วางเปิดมา
วิ่ง
แจ็ค
กลับมา
ให้ไปเปิดมา
ออกสัก2 ทุ่ม
แล้วไทยเราพีระนนท์เข้าไปบีบแต่อาจเอาออกนะครับเป็นลูกทุ่มของทางศรีลังกา
34 วิ่งไปรอบครึ่งอ่ะ
ธีรศักดิ์มาแล้วครับ
ธีรศักดิ์เผยพิมายครับแทนใคร
ที่สองเลย
นี่ดูโอกาสสวนกลับตรงนี้ครับชูโชคปั่นได้ แต่พอเหลือไปแล้วเพื่อนเติมไม่ทันครับ ก็พยายามที่จะตัดเข้ากลางเองซึ่งก็โดนตัดไปแล้ว มาคนเดียว พาสิทธิ์พุทธสั้นครับโดนถอดออกนะครับคนยิงประตู ส่งเอาศูนย์หน้าจากการท่าเรือลงมาครับธีรศักดิ์เผยพิมาย
กิจศักดิ์
2 ทุ่ม 58ครับ
คุณยกมาให้ชนาทิพย์ไปแล้วครับชนาทิพย์สงกระสินชนาทิพย์ขวาอยู่สามหลังชนาทิพย์แทงลูกช่องธีรศักดิ์เผยพิมายยิงโอ้โห
เดี๋ยวครับดูไป
บอกครับ จังหวะได้ยิงของธีรศักดิ์เผยพิมาย
โอ้โหเติมสวยมากครับจังหวะนี้ จากความสดของทางธีรศักดิ์นะครับ นี่บอลที่จ่ายเส้นมาสวยเลยขนาดนี้เห็นนะครับ
ให้มา สุพนัท
ไทย
มาแล้วสุพนัทยิงติดยังได้อยู่สุพนัทงัดลูกนี้โอ้โห
นักพาม
ปัดได้โอ้โหสุวรรณไปเลยแล้วชนาทิพย์โยกโยกแล้วโอ้ยโอ้โหออกไปอีกไหนธีรศักดิ์
อย่าให้เหลืออย่าให้เหลือ
ธีรศักดิ์ยิง
อย่าให้เหลือ
สุภโชคสุภโชคโอ้ยยังไม่ได้ยิงไอ้
โอ้ ยเลยไป
ย้อนกลับมา
บ้างว้า
หมด
เหนียวเหลือเกิน
โอ้โหจะเหนียวไปไหนครับปฏิวัติสมัย
อันนี้ออกไป
ปฏิวัติ ออกขวามาให้กับวีระเทพป้อมพันธ์ กลับมาเอเลียสดอลเลาะ
ทีมชาติไทยน่าจะชนะ3 ทุ่ม 13
ทุ่มมาแจ็ค มายิงเกิดทุ่มมาธีรทรลงดักได้ บอลย้อนกลับมาเยสัน ให้มา